มาเริ่มกันที่ร้านแรกนะคะสำหรับใครที่เป็นสาย tea lover ชอบดื่มชา เราไม่อยากให้พลาดร้านนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นการเปิดโลกแห่งชาอีกใบเลย โดยเฉพาะร้านนี้นะคะ Avantcha ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลก แล้วก็อยู่เบื้องหลังโรงแรมและร้านดังต่างๆสำหรับสาขาที่กรุงเทพเนี่ยถือว่าเป็น flagship store สาขาที่ 2 ต่อจากดูไบนะคะทุกคน ตั้งแต่ที่เราเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าที่นี่เป็นร้านชาที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากๆนะคะ คือเป็นการตกแต่งร้านชาที่ไม่เหมือนร้านอื่นๆที่เราเคยไปเลย เขาจะใช้ดีไซน์แบบสีดำสีขาวแล้วก็เล่นแสงนะ คือเรารู้สึกว่าเป็นดีไซน์มีเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเราค่อนข้างทึ่งกับใบชา มีชาให้เลือกเยอะมากๆ มากกว่า 75 ชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ว่าที่นี่มีชาอะไรบ้างกับพี่บาริสต้าเนี่ย เดี๋ยวเราขอไปสั่งชาของเราดื่มก่อนนะคะ และสาย matcha lover อย่างเราเนี่ยมาที่นี่ก็ต้องสั่ง matcha latte จ้า และพนักงานก็กำลังชงมัทฉะแก้วแรกของเราให้อยู่นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเป็นลูกค้าคนแรกเลยค่ะ เพราะว่ามาตั้งแต่ร้านเปิดนะคะทุกคน นี่ที่นี่เขาก็จะตีมัทฉะด้วยเครื่องแบบนี้นะคะ คือพนักงานก็บอกว่าใช้เครื่องตีแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน มัทฉะที่นี่จะทานคู่กับนมโอ๊ตนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายนมวัวก็อาจจะไม่ได้มีให้เลือกแบบนั้นนะทุกคน มาที่นี่ก็แบบทานคู่กับนมโอ๊ตก็จะมีอีกรสชาติหนึ่งนะ ซึ่งเราอะทานคู่กับนมโอ๊ตอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นรสชาติที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ พักแก้วมัทฉะของเราไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าบาร์ค่ะ กับบาริสต้าหรือว่าผู้เชี่ยวชาญประจำร้านนั่นเองนะคะ
Really?
Yes, tea.
Okay.
I really like tea. Yeah.
No, the matcha is also great because when you drink a cup of matcha, it's equal 10 cups of green tea.
อธิบายให้เราฟังว่าที่ร้านเนี่ยมีชาให้เลือกเยอะมากๆ ไม่ได้มีแค่มัทฉะนะคะ เป็นอะไรที่เปิดโลกของเราอีกอย่างเลยนะสำหรับร้านนี้ ถ้าเกิดว่าวันไหนเรามีเวลาแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะไปนั่งดื่มด่ำกับชาดีๆทุกคนเราจะนึกถึงร้านนี้เลย
For green tea, we have Japanese green tea and Chinese green tea. There inside is bamboo leaf, cranberry flavoring.
Ooh,
Is this only cold brew? We steep 2 hours.
the smell is so nice.
Yes, that's why it's popular. Smells really gentle.
Very nice.
And this one is Peach Boom. Peach Boom has marigold.
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราได้มาดื่มด่ำกับ matcha latte แก้วนี้ของเรานะคะ นี่เลยก็คนก่อนค่ะทุกคน แล้วก็มาดื่มด่ำนะคะ คือเรารู้สึกว่าเป็น matcha latte ที่มีรสชาติแบบนัวๆละมุนละมุนนะทุกคน แล้วก็ดื่มง่าย เรารู้สึกแบบเพลิดเพลินเหมือนกัน แล้วก็อยากจะกลับมาดื่ม matcha latte แบบที่เป็นแก้วอื่นๆที่ทางร้านเนี่ยรังสรรค์นะคะ คือร้านนี้เนี่ยเราค่อนข้างแบบชอบมากๆเลย คือเรารู้สึกว่ามาแล้วมันจะได้สัมผัสกับความรู้สึกที่พิเศษหลายๆอย่าง ซึ่งแบบเป็นอะไรที่เปิดโลกของเราอีกอย่างเลยนะสำหรับร้านนี้ ถ้าเกิดว่าวันไหนเรามีเวลาแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะไปนั่งดื่มด่ำกับชาดีๆทุกคนเราจะนึกถึงร้าน
For a meeting with your about bar, it's fine.
นี้เลย
Oh,
And with some couches, so it's cozy. And we have more floor.
yeah, very cozy.
And I could see not like the another bar. So we specialize in tea.
Mm.
We
Mm.
specialize in the view for the guests.
Oh, yeah.
We specialize in serving. Or we serve the tea, not like the other tea shop. So we give fully experience to the customer. Friday and Saturday we have a DJ also, so yeah, you can dance in the bar. Thank you for following.
Thank you, thank you.
และนี่ก็คือร้านชาร้านแรกที่เราไปมาแล้วแล้วเราประทับใจแล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อจะแบบเป็นอีก guideline หนึ่งให้เพื่อนๆใครที่ชอบดื่มชาเหมือนกันลองไปลองร้านนี้ได้นะ แล้วเขาก็ทำชาหลายแบบนะคะ ไม่ได้มีแค่มัทฉะมีชาอื่นๆหลายแบบ มีทั้งชาแบบ feel ค็อกเทลด้วย แล้วก็ร้านนี้ก็อยู่ที่หน้าซอยสุขุมวิท 51 นะคะ เดินจาก BTS ทองหล่อหรือว่าเดินจากพร้อมพงษ์ก็ได้จ้า ร้านเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ 9 โมงถึง 3 ทุ่ม มาถึงร้านที่ 2 นะคะ Chamony Tea Bar ร้านนี้เราอยากชวนเพื่อนๆที่รักการดื่มชาชงชามาสัมผัสเสน่ห์ของร้านพร้อมกับดื่มด่ำไปกับบรรยากาศอบอุ่น แล้วก็กลิ่นหอมของแก้วที่เราได้รับมาจากการชงชาของร้านนะคะ สำหรับ Chamony Tea Bar จะอยู่ที่โครงการดาดฟ้าลาซานนะคะทุกคน ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้รู้จักร้านเนี้ยแล้วเราเดินเข้าไปซื้อชาดื่มในร้านอะเรารู้สึกได้ถึงว่าเป็นร้านที่เปิดพื้นที่ให้กับคนที่รักชา แล้วก็เหมือนเราอะได้มาชมศิลปะภายในร้านด้วยอะคือในร้านเนี่ยจะตกแต่งแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกมุมของร้านมันมีเรื่องราวมีความรู้สึกนะคะ โดยเฉพาะเคาน์เตอร์บาร์ทุกคนมันอินมากๆเลย แล้วก็เราสามารถพูดคุยกับบาริสต้าแลกเปลี่ยนความคิด แล้วก็พอเราไปแต่ละรอบอะเรารู้สึกว่าเราได้รับแรงบันดาลใจเล็กๆกลับมาตลอดเลยนะ แล้วก็เรารู้สึกแบบมันอบอุ่นมันเรียบง่ายมากๆสำหรับร้านนี้ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ชามัทฉะอย่างเดียวนะ ที่นี่เขามีชาจีนด้วยทุกคน ทุกคนลองมานะ ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบเปิดโลกชาอื่นๆ นอกจากมัทฉะที่นี่เขาก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน เวลาที่ทางร้านชงมา มันจะมีความรู้สึกว่ามีรสชาติสดชื่น แล้วก็มีรสชาติกลมๆ มีความหอมที่ลงตัวนะคะ คือเรารู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเขาตั้งใจในการชงชาให้เราได้ดื่มมากๆ เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีชาคุณภาพดีๆนะคะ และด้วยความที่เราก็อินกับการดื่มชาชงมัทฉะมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ เราก็เลยได้มีโอกาสไปทำเวิร์กช็อปมัทฉะที่ร้านค่ะทุกคน คือวันที่เราไปเนี่ยเรารู้สึกประทับใจกับทางร้านมากๆนะคะ คือทางร้านเนี่ยก็จะมีให้ความแนะนำ มีให้เราลอง testing ชา แล้วก็มีชงชาด้วย เป็นอะไรที่แบบเปิดโลกของเราอีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราดื่มชามาสักพักแล้ว แต่มันก็ยังมีอีกหลายๆอย่าง มีเทคนิคต่างๆ มีความรู้ใหม่ๆ มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดื่มชาของแต่ละคนที่ไปด้วยกับเราด้วยเหมือนกัน คือเราก็ยิ่งรู้สึกว่ากลับมาแล้วก็เหมือนเป็น inspiration ให้เราอยากจะดื่มชา อยากจะเรียนรู้การดื่มมัทฉะ การชงชาให้มากขึ้นด้วยนะคะ ก็แบบประทับใจร้านนี้มากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาลองดื่มชาสัมผัสประสบการณ์กับทางร้านนะคะ ก็ลองมาที่ร้านนี้นะ
เกลี่ยนิดนึงนะคะ
อ๋อต้องเกลี่ยก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะฟุ้ง
ฮะแล้วค่อยตีใช่ไหมคะ
อ๋อ
โอเคค่ะ ช่วงแรกอาจจะวนนิดนึง เหมือนออกกำลังแล้วเทรนเนอร์มาจับ
แล้วก็ตีตีตีได้เลยค่ะ
โอเค
ตีได้แรงๆ โอเค เออ ประมาณนี้ค่ะ หมดเลย ค่ะแล้วก็คน เพื่อให้แบบ
อือฮึ
มันละเอียด
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ2ร้านที่แคนำมาฝากกับเพื่อนๆในคลิปนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้กันนะคะ ก็เป็น2ร้านที่แครู้สึกว่าแค่ไปมาในช่วงนี้แล้วแคก็ประทับใจมากๆเลยกับบรรยากาศของร้านกับชาที่มีในร้าน แล้วก็รวมไปถึงพนักงานเจ้าของร้านนะคะ คือแครู้สึกว่าแบบถ้าใครชอบดื่มชา แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะอินกับชาให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่มัทฉะแล้วก็ยังมีชาอื่นๆหลากหลายประเภทด้วยเนี่ย ถ้าเกิดมีโอกาสก็ลองไป2ร้านนี้ดูนะคะทุกคน หรือว่าใครมีร้านไหนเนี่ยที่อยากจะให้ใครไปลองดื่มชาดูนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์แนะนำค่ะได้เลย สำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ